นี่ครับเพื่อนๆ นี่ผมมาตัดท่อนพันอ้อยนะครับวันนี้มา มาสวนรอบที่สองแล้ว ก็ ก็เลยสูบน้ำใส่ ใส่แปลงอ้อยตอของผมนะครับเนี่ย ผมก็เอาเศษชานอ้อยเอาใบอ้อยอะไร ทิ้งนี่แหละครับ กาบอ้อยยอดอ้อยที่ผมตัด ก็ทิ้งไปในร่องนะฮะปล่อย เอาใส่ร่องแล้วก็ เนี่ยมันก็เป็นไงเห็นไหม แล้วผมก็ปล่อยน้ำครับ ผมก็ปล่อยน้ำใส่เลย ให้มันหมักให้มันเน่าในร่อง ในกออ้อยนี่แหละให้มัน นี่ครับเอาคลุมไว้ให้มันเน่าไปเลย ก็เป็นปุ๋ยปีนี้ผมว่าจะไม่ใส่ปุ๋ยเลย ผมว่าจะใช้นี่แหละไอ้ ใบอ้อยอะไรเนี่ยเป็นปุ๋ยไปเลยปล่อยให้มันเน่า อาจจะมีแบบปุ๋ยปุ๋ยของปุ๋ยคอก มาใส่มาโรยเพิ่มเติมไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยเรา ผมได้ปุ๋ยจากการที่ผมตัด ยอดอ้อยใบอ้อยต้นอ้อยสับๆแหลกๆเนี่ย สับๆอันไหนไม่สวยอันไหนเป็นแม่ก็ทิ้งไป บางทีลำนี้ดีก็ตัดตัดสับลงร่องไปเลยอะไรเงี้ย เอาบ้างไม่เอาบ้างเห็นไหม ให้มันเป็นปุ๋ยให้ต้นอ้อยต่อไปในต่อเป็นอ้อยตอนะครับ ก็ใครที่จะ ใช้วิธีการนี้แบบนี้ก็ ก็ดีนะฮะดีนะเราจะได้ประหยัดปุ๋ย ไปในตัวนะครับอู้มดมด มดหลายครับเพราะว่าน้ำมันปล่อยแล้วมดมันมันขึ้นที่สูง มันหาที่แห้งไม่ต้อง ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาอีก ครับ อันนี้เป็นอ้อยตอผมนะเนี่ย พึบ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 ขึ้นมาเวลามันจะขึ้นมันขึ้นไวมากเลยดูดิ ต้นไหนที่ตัดก่อนเนี่ยไปแล้วไปไกลแล้ว สูงแล้ว ไหนตัดก่อนก็สูงไหนที่ตัดทีหลังก็ ผมก็เล็มๆไปเรื่อยครับตัดไม่ได้พร้อมกันทั้งแปลง ตัวไหนมันต้นไหนมันแก่พอตัดได้ก็ตัด อันไหนไม่แก่ก็เอาไว้เพราะนั้นมันจะเลยก็สูงไม่เท่ากัน แต่ไม่เป็นไรหรอกครับมันผมก็ขุดทิ้งบ้าง ตายบ้าง หลากหลาย มันก็จะห่างครับมันก็จะห่างฟันทิ้งบ้างก็มีเพราะว่า เพราะอ้อยตอสองเนี่ยอ้อยตอแรกผมปลูกชิดมากไง มันชิดเกินเหตุ ผมก็เออ ขุดทิ้งให้มันมีระยะห่างบ้างไงเพราะอ้อยตอสองมันแตกกอเยอะ นี่มันเป็นอ้อยสุพรรณด้วย ถ้ามันแตกกอเยอะมันก็จะ โอ้ไม่มีแสงให้ต้นข้างๆจะโตช้าก็เลย ขุดทิ้งบ้างให้เว้นระยะห่าง แต่งเอาแต่ว่ายังไม่ได้แต่งดีหรอกครับเดี๋ยวจะมาแต่งเพิ่มอีก มันย่างป้องแล้วนะครับกอไหนที่เร็วขึ้นเร็วก็ย่างป้องแล้ว แป๊บเดียวเอง ย่างป้องอย่างไวเลย นี่อ้อยตอนะครับเนี่ย อ้อยตอจะจะขึ้นไวมาก โอ้มดมดไม่ไหวแล้วครับมดมด มดมันหนีน้ำครับ ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมามันหนีน้ำแล้ว โอ้ ออกกัน อันนี้ อันนี้สิงคโปร์น้ำผึ้ง อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งอะ เก็บข้อมูลอยู่ ยังไม่ถึงปีเลยใกล้แล้วแหละอีกสองเดือนก็จะครบหนึ่งปี ไปปิดน้ำก่อนเถอะละมั้ง เพราะว่าผมไม่ได้เฝ้าเสียดายน้ำ เนี่ยครับผมมาตัด ตัดให้พี่ไง มีดำไต้หวัน มีแดงยักษ์มีหยวนเจียงแล้วก็มี อาร์ เค ศูนย์ สาม นะครับ ดำไต้หวันก็เป็นอ้อยควั่น จากประเทศจีนนะจากไต้หวันนะครับ ส่วนแดงยักษ์ก็อ้อยไทยนี่แหละส่วนหยวนเจียงก็น่าจะมาจากจีนนานแล้วแหละนะครับมีมาหลายสิบปีแล้ว แล้วสุดท้ายเป็นอ้อยคั้นน้ำครับอ้อย อาร์ เค ศูนย์ สาม น้ำสีเหลืองสวย กลิ่นคล้ายๆน้ำมะพร้าวแหละแต่มันจะหวานปี๊ดไปหน่อย อ้อยพันธุ์นี้จะหวานปี๊ดแต่สีแต่สีของน้ำอ้อยนี่สุดๆเลย สวยมาก แล้วจะกลับบ้านแล้ว ครับผมเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับ ครับ